สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นร้อนจากแหล่งข้อมูลที่เราได้มากันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่ โอ้โห สถานการณ์นี้เรียกว่าร้อนระอุแบบสุดๆเลย
ร้อนมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ คือเรื่องที่สมเด็จฮุนเซนออกมาประกาศกร้าวเลย ใช้คำว่าไทยเป็นผู้รุกราน และยังบอกอีกนะว่าจะส่งกำลังบำรุงไปแนวหน้า เพื่อทำลายชาวสยาม
อืม
แถมยังปลุกเร้าให้คนกัมพูชาจดจำอาชญากรรมที่ไทยก่อไว้อีก คือเป็นคำพูดที่แรงมากๆเลยนะครับ
แรงแบบไม่ธรรมดาเลยค่ะ แล้วจากข้อมูลที่เรามีทั้งบทความข่าว บทวิเคราะห์ หรือแม้แต่งานวิชาการเนี่ย มันชี้ไปทางเดียวกันเลยว่า นี่ไม่ใช่แค่การกระทบกระทั่งกันตามชายแดนแบบปกติ
ไม่ใช่เรื่องปกติ
ใช่ค่ะ มันเหมือนกับการปอกหัวหอมเลย คือพอเราปอกเปลือกชั้นแรกที่เป็นคำพูดแรงๆออกไป เราก็จะเจอชั้นของการเมืองภายในที่แบบซับซ้อนมาก
ครับ
ปอกไปอีกชั้น ก็จะเจอความสัมพันธ์ส่วนตัวของตระกูลผู้นำที่เคยดีกันมาก่อน แต่ตอนนี้เหมือนกำลังจะแตกหัก แล้วถ้าเราปอกไปถึงแก่นข้างในสุดจริง ๆนะคะ เราจะเจอกับรากของปัญหาที่มันฝังลึกอยู่ในประวัติศาสตร์มาหลายร้อยปีเลย
โอ้โห ฟังดูแล้วคือทุกอย่างมันเชื่อมกันหมดเลยนะครับเนี่ย งั้นวันนี้เรามาลุยกันเลยดีกว่าครับ เราจะเอาข้อมูลทั้งหมดที่เรามีเนี่ยมาลองปะติดปะต่อเรื่องราวกันดู เพื่อหาคำตอบว่าเอ่อต้นตอจริง ๆ ของเรื่องนี้มันคืออะไรกันแน่
ค่ะ
แล้วเบื้องหลังคำพูดแรงๆ พวกนี้มันมีเกมการเมืองอะไรซ่อนอยู่ แล้วที่สำคัญเลยคือ สถานการณ์แบบนี้จะพาความสัมพันธ์ของสองประเทศเพื่อนบ้านเราไปทางไหนกันแน่ เรามาเริ่มกันที่จุดเดือดล่าสุดก่อนเลยดีกว่านะครับ ก็คือถ้อยแถลงของสมเด็จฮุนเซนช่วงต้นเดือนมกราคม สองพันยี่สิบหก ที่ผ่านมา
ค่ะ
เขาไม่ได้พูดลอยๆนะครับ แต่เป็นการประกาศต่อประชาคมโลกเลยว่า ไทยคือฝ่ายรุกราน เป็นต้นเหตุให้คนกัมพูชาต้องอพยพ
อือหือ
แล้วยังชี้เปรี้ยงมาที่นายกคนปัจจุบันของไทยเลยว่า ความสัมพันธ์ที่ดีกันมาตั้งเกือบ สิบ ปี ต้องมาพังลงในยุคนี้
ใช่ค่ะ และสิ่งที่น่าสนใจมากในมุมของนักวิเคราะห์ หลาย ๆ คนในแหล่งข้อมูลของเราก็คือ นี่เป็นการยกระดับความขัดแย้งที่เอ่อผ่านการคิดมาอย่างดีแล้ว
คิดมาแล้ว
ใช่ค่ะ มันคือการแสดงบทบาททางการเมืองบนเวทีโลกเลย เป็นการวางตำแหน่งให้กัมพูชาอยู่ในบทของผู้ถูกกระทำ
อ๋อ
เพื่อเรียกความเห็นใจจากนานาชาติ แล้วการที่เขาอ้างถึงกฎบัตรสหประชาชาติ กฎบัตรอาเซียน ก็เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำของตัวเองในอนาคต
เดี๋ยวสิครับ งั้นก็แปลว่าคำพูดพวกนี้ จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ได้พูดให้ไทยฟังอย่างเดียว
ใช่เลยค่ะ
แต่เป็นการพูดข้ามหัวไทยไปถึง ยู เอ็น หรืออาเซียนเพื่อชิงความได้เปรียบในเชิงภาพลักษณ์ก่อนเลยอย่างนั้นนะครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันคือการวางหมากตัวแรกบนกระดานระหว่างประเทศ คือเขียนบทกำหนดตัวละครก่อนที่เรื่องจะเริ่มด้วยซ้ำ เป็นกลยุทธ์ที่แบบแยบยลมาก
พอพูดถึงเรื่องเกมการเมืองระดับโลกแบบนี้ มันง่ายมากเลยที่เราจะลืมไปว่าในสนามจริง ๆ มันมีคนเจ็บจริง
มีคนได้รับผลกระทบจริง
ใช่ครับ และในบทความชิ้นหนึ่งที่เราได้มาเนี่ย มันพาเรากลับมาสู่ความจริงที่เจ็บปวดมาก เป็นเรื่องของทหารไทยคนหนึ่ง ชื่อจ่าเอกเทิดพงศ์หรือจ่าเหิน
อืม
เป็นทหารช่างนาวิกโยธินที่ไปเหยียบกับระเบิดของกัมพูชาจนขาขวาขาดเลยนะครับ เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เอง
เป็นเรื่องที่น่าสลดใจมากค่ะ และในบทสัมภาษณ์พ่อของจ่าเหิน ซึ่งท่านก็เป็นอดีตทหารเหมือนกัน ท่านให้มุมมองที่เฉียบขาดมากเลยค่ะ
ครับ ท่านว่ายังไงครับ
ท่านบอกว่า ถ้าจะว่ากันตามจริงเลยนะ ฝ่ายไทยต่างหากที่ควรเป็นคนเรียกร้องค่าเสียหาย เพราะข้อมูลในพื้นที่มันชี้ว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มยิงก่อน
อ้อ
และที่สำคัญเลยคือ ท่านไม่เชื่อคำอ้างของฝั่งกัมพูชา ที่บอกว่าลูกปืนคอหรือปืนครก มันตกใส่ฝั่งไทยโดยอุบัติเหตุจากการเผาขยะอย่างเด็ดขาด
ทำไมท่านถึงมั่นใจขนาดนั้นครับ
เพราะท่านบอกว่าในฐานะที่เคยเป็นพลยิงปืนคอมาก่อน เขารู้ดีว่าการจะยิงปืนครกให้ข้ามมาตกในฝั่งไทยได้ มันต้องผ่านการคำนวณ ต้องตั้งใจยิงเท่านั้น
ครับ
มันไม่ใช่อุบัติเหตุที่แบบเกิดขึ้นได้ง่าย ๆ จากการเผาขยะแน่นอน นี่คือมุมมองจากคนที่เคยอยู่ในสนามรบจริง ๆ ที่มองว่านี่คือการจงใจหาเรื่องชัด
ฟังแล้วก็รู้สึกได้ถึงความขุ่นเคืองเลยนะครับ แต่เรื่องนี้มันซับซ้อนกว่านั้น เพราะในขณะที่ฝั่งไทยรู้สึกแบบนี้อย่างแรงกล้า พอเราพลิกไปดูข้อมูลจากอีกฝั่ง
ภาพมันคนละเรื่องเลย
ใช่ครับมันคนละเรื่องเลย
ค่ะ มันมีคลิปวิดีโอหนึ่งที่ถูกพูดถึงในแหล่งข่าว เป็นคลิปทหารกัมพูชาคนหนึ่งที่อัดคลิประบายความรู้สึกอัดอั้นของตัวเองออกมาเป็นภาษาเขมรเลย
ครับ
เขาพูดว่าอะไรบ้างครับ
เขาเรียกคนไทยว่าโจรเสียมที่เข้ามารุกราน มาปล้นแผ่นดินของพวกเขา แล้วเขาก็สวดอ้อนวอนต่อดวงวิญญาณบรรพบุรุษ กษัตริย์นักรบในอดีตให้มาช่วยปกป้องแผ่นดินเกิด
โอ้โห
สิ่งนี้มันสะท้อนภาพที่สำคัญมากนะครับว่า ความรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกรุกรานเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่ผู้นำกัมพูชาสร้างขึ้นมาอย่างเดียว แต่เป็นความรู้สึกที่ทหารระดับปฏิบัติการ หรือประชาชนของเขาก็รู้สึกแบบนั้นจริง ๆ อารมณ์ของคนหน้างานทั้งสองฝั่งมันเป็นของจริง แล้วก็เจ็บปวดไม่แพ้กันเลย โอ้โหพอเห็นอารมณ์ที่มันรุนแรงทั้งสองฝั่งแบบนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วใครเป็นคนจุดไฟ หรือใครกำลังสาดน้ำมันเข้ากองไฟทำไมสถานการณ์มันถึงมาถึงจุดนี้ได้ ซึ่งแหล่งข้อมูลของเราก็ชี้ไปที่เบื้องหลังทางการเมืองอย่างชัดเจน
ชัดเจนมากค่ะ แหล่งข้อมูลสายรัฐศาสตร์ที่เราดูมา ชี้ไปทางเดียวกันเลยว่า สมเด็จฮุนเซนกำลังใช้ประโยชน์จากช่วงที่การเมืองภายในของไทยค่อนข้างเปราะบาง
ครับ
เขาเห็นว่านี่เป็นจังหวะที่ดีที่สุดในการสร้างแรงกดดันเพื่อหวังผลทางการเมืองบางอย่าง ซึ่งนักวิเคราะห์บางคนมองไปไกลถึงขั้นว่า อาจจะเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อล้มรัฐบาลปัจจุบันของไทยเลยด้วยซ้ำ
อ๋อ เหมือนกับว่าพอเห็นเราดูอ่อนแอ ก็เลยเป็นจังหวะเหมาะที่จะสร้างเรื่องขึ้นมา เพื่อต่อรองอะไรแบบนี้แหละครับ แล้วเรื่องแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนไหม
เป็นกลยุทธ์ที่ใช้มาตลอดเลยค่ะ ในบทความของอดีตผู้สื่อข่าวท่านหนึ่งชี้ว่า นี่คือตำราพิชัยสงครามของสมเด็จฮุนเซนเลยก็ว่าได้
ขนาดนั้นเลย
ค่ะ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่การเมืองในบ้านตัวเองมีปัญหา หรือต้องการเบี่ยงเบนความสนใจ เขาก็มักจะสร้างสถานการณ์ตึงเครียดตามชายแดนขึ้นมาเสมอ
ครับ
อย่างเหตุการณ์เผาสถานทูตไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็เกิดจากข่าวลือที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปลุกกระแสชาตินิยมก่อนเลือกตั้ง ครั้งนี้ก็เหมือนกัน มีการวิเคราะห์ว่านี่คือการเปิดตัวฮุนมาเน็ตลูกชายในบทบาทของผู้นำที่เข้มแข็ง เป็นฮีโร่ผู้ปกป้องชาติ เพื่อสร้างโปรไฟล์ทางการเมืองให้แข็งแกร่งขึ้น
เป็นเกมการเมืองที่ซับซ้อนจริง ๆ แล้วเรื่องมันก็มาพีคขึ้นไปอีกตรงที่มีคลิปเสียงสนทนา ที่อ้างว่าเป็นของนายกแพทองธาร ชินวัตรกับสมเด็จฮุนเซนหลุดออกมา
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เป็นประเด็นใหญ่มาก
ครับ
และที่น่าสนใจคือนายกแพทองธารก็ออกมายอมรับนะคะ ว่าเป็นเสียงของท่านจริง พร้อมชี้แจงว่าเจตนาที่โทรไป ก็เพื่อพยายามเจรจาลดความตึงเครียด
เป็นการคุยส่วนตัว
ใช่ค่ะ แต่กลับถูกอีกฝ่ายบันทึกเสียงไว้แล้วนำมาปล่อย
การทำแบบนี้มันส่งผลกระทบยังไงบ้างครับ ในทางการทูต
มันร้ายแรงมากค่ะ เพราะมันเปลี่ยนความพยายามทางการทูตผ่านช่องทางลับ ให้กลายเป็นอาวุธทางการเมืองของสมเด็จฮุนเซนไปทันที
ครับ
ในสายตาคนไทยบางกลุ่ม มันทำให้นายกดูเหมือนมีความเห็นที่ขัดแย้งกับท่าทีของกองทัพ แต่ที่เสียหายหนักกว่านั้นคือ มันทำลายความไว้วางใจระหว่างสองตระกูลการเมือง
ตระกูลชินวัตรกับตระกูลฮุน
ถูกต้องค่ะ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาแหล่งข้อมูลหลายชิ้น ยืนยันว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวของสองตระกูลนี้นี่แหละค่ะ ที่เป็นเหมือนสายด่วนไม่เป็นทางการ ที่ช่วยคลี่คลายความขัดแย้งมานับครั้งไม่ถ้วน แต่ตอนนี้ช่องทางนั้นอาจจะถูกทำลายลงไปแล้ว
ฟังดูแล้วเหมือนสะพานที่เคยใช้ข้ามไปมาหาสู่กันถูกระเบิดทิ้งไปเลยนะครับ การที่เกมการเมืองแบบนี้มันได้ผลดีซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันก็ทำให้ผมอดสงสัยไม่ได้ว่า แสดงว่ามันต้องมีเชื้อไฟบางอย่างรอวันปะทุอยู่ แล้วในสังคมของเขาหรือเปล่าครับ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ ซึ่งแหล่งข้อมูลก็พาเราย้อนกลับไปไกลมากเลย
ไกลแค่ไหนครับ
ย้อนกลับไปถึงรากเหง้าของปัญหาจริง ๆ ซึ่งบทความวิชาการชิ้นหนึ่งระบุไว้อย่างน่าสนใจว่า ความรู้สึกต่อต้านไทยในกัมพูชา มันมีมาตั้งแต่ยุคจักรวรรดิเขมรแล้ว
โอ้ ตั้งแต่ยุคนั้นเลย
ใช่ค่ะ ในยุคนั้นเขมรมองว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางอารยธรรมที่รุ่งเรืองมาก ในขณะที่มองคนสยามว่าเป็นเหมือนคนป่าเถื่อนที่อยู่ตามชายขอบ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ แล้วความรู้สึกแบบนั้นมันส่งต่อมาถึงปัจจุบันได้ยังไง
มันถูกส่งต่อผ่านสิ่งที่เรียกว่าประวัติศาสตร์บาดแผลค่ะ ดรธนิตโสรัตน์อธิบายในบทความของท่านไว้ชัดเจนมากว่า แม้ในความเป็นจริงวัฒนธรรมไทยได้รับอิทธิพลจากเขมรมาเยอะมาก แต่เรื่องเล่ากระแสหลักในแบบเรียนของกัมพูชา กลับเลือกที่จะเน้นย้ำแต่ภาพของสยามในฐานะผู้รุกราน
อ๋อ
เป็นผู้ที่บุกไปทำลายอาณาจักรพระนครอันยิ่งใหญ่ แล้วก็เข้ายึดครองดินแดนของพวกเขามาตลอด เรื่องเล่าเหล่านี้ถูกตอกย้ำซ้ำๆจนสร้างความรู้สึกขุ่นเคืองที่ฝังลึกอยู่ในจิตสำนึกของคนกัมพูชาจำนวนมากเลยค่ะ
มิน่าเลยครับ เราถึงได้เห็นดราม่าเรื่องเคลมวัฒนธรรมกันบนโซเชียลมีเดียอยู่เรื่อยๆ ทั้งโขนทั้งมวยไทยเขาเลยอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มันคือความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจทางประวัติศาสตร์ที่สะสมมานาน ซึ่งในทางวิชาการมีคำอธิบายเรื่องนี้ที่น่าสนใจมาก เขาเรียกว่าสรรสร้างนิยม หรือ constructivism
Constructivism มันคืออะไรครับ ช่วยอธิบายให้เข้าใจง่ายๆหน่อยได้ไหมครับ
ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆ มันเหมือนกับการเขียนบทละครค่ะ
เขียนบทละคร
ค่ะ แนวคิดนี้บอกว่าอัตลักษณ์ของผู้รุกรานและผู้ถูกกระทำที่เราเห็นกันอยู่นี้ มันไม่ใช่ความจริงแท้ที่มีอยู่เองตามธรรมชาติ แต่มันเป็นสิ่งที่ถูกสร้างหรือสรรสร้างขึ้นมา
สร้างขึ้นมายังไงครับ
ผ่านเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์ที่ถูกคัดเลือกมาอย่างดี แล้วก็ถูกเล่าซ้ำๆ ตอกย้ำผ่านระบบการศึกษา ผ่านสื่อ จนคนในชาติเชื่อว่ามันเป็นความจริงแท้ไปแล้ว
แปลว่าอัตลักษณ์ผู้รุกรานกับผู้ถูกกระทำไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่จริงตั้งแต่แรก แต่เป็นบทบาทที่ถูกผู้นำทางการเมืองสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ประโยชน์อย่างนั้นหรอครับ
ใช่เลยค่ะ ผู้นำอย่างสมเด็จฮุนเซนก็จะปลุกเร้าเรื่องเล่าและอัตลักษณ์เหล่านี้ขึ้นมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในยามที่เขาต้องการ โดยมีปัญหาเขตแดนที่ไม่เคยชัดเจน ซึ่งเป็นมรดกจากแผนที่ยุคอาณานิคมฝรั่งเศส เป็นเหมือนเวทีที่พร้อมเสมอสำหรับละครเรื่องนี้ให้กลับมาแสดงซ้ำได้ครั้งแล้วครั้งเล่านั่นเองค่ะ
พอเราเอาภาพทั้งหมดมาต่อกันนี่ ชัดเลยนะครับว่า สถานการณ์ปัจจุบันมันไกลเกินกว่าจะเป็นแค่ข้อพิพาทเรื่องที่ดินตามชายแดนไปมาก
ไกลมากค่ะ
แต่มันคือวิกฤตความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนที่ถูกขับเคลื่อนด้วยเกมการเมืองภายใน โดยมีประวัติศาสตร์บาดแผล เป็นเหมือนเชื้อเพลิงชั้นดีที่พร้อมจะลุกโชนได้ทุกเมื่อ
และน่าเศร้าที่มันคือวงจรที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะ แหล่งข้อมูลที่เราดูมาทั้งหมดต่างชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่การเมืองภายในของประเทศใดประเทศหนึ่งขาดเสถียรภาพ หรือผู้นำต้องการสร้างความชอบธรรมให้ตัวเอง
ครับ
ความขัดแย้งตามแนวชายแดนก็จะถูกหยิบยกขึ้นมาใช้เป็นเครื่องมือเสมอ โดยมีเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์เป็นบทละคร มีสื่อสมัยใหม่เป็นเครื่องขยายเสียงให้ดังกระหึ่มขึ้น และมีประชาชนทั้งสองฝั่งเป็นผู้ที่ต้องรับผลกระทบโดยตรง ซึ่งทางออกจากปัญหานี้ก็คือต้องหาทางทำลายวงจรนี้ให้ได้
และก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ และก็อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปขบคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ
จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา เราจะเห็นภาพชัดเจนเลยว่า ลัทธิชาตินิยมนั้นถูกใช้เป็นเครื่องมือโดยผู้นำทางการเมือง แต่ในขณะเดียวกันเราก็ได้เห็นภาพความรู้สึกที่มันเป็นของจริง เปี่ยมไปด้วยอารมณ์
อืม
ทั้งจากฝั่งทหารไทยที่สูญเสีย และทหารกัมพูชาที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังปกป้องบ้านเกิด
เป็นประเด็นที่สำคัญมากค่ะ
คำถามที่น่าคิดก็คือ จุดไหนกันที่เครื่องมือทางการเมือง ซึ่งถูกใช้โดยชนชั้นนำมันได้กลายมาเป็นความเชื่อที่ฝังรากลึกอยู่ในหัวใจของคนธรรมดาจริง ๆ และถ้าหากมันเดินทางไปถึงจุดนั้นแล้ว คนที่สร้างมันขึ้นมาจะยังสามารถควบคุมมันได้อยู่อีกหรือไม่